อุ้ยเหลือใจ โทษที เนี่ยมันมีสายอยู่แล้ว เนี่ยคือห่วงเนี่ย อ๋อ เนี่ย นั่นแหละก็อย่าปิด คือเปิดได้แล้วอย่างที่เอ๋บอกเปิดคือเปิดแต่ตรงขาเนี่ยมันไม่ได้ปิดเพราะว่ามันมีลายของมันอยู่ เนี่ย เหมือนตอนแรกก็ยังบอกว่าเหมือนกองยาวยังหัวเราะยังให้ตะเลิงดูเลย เอ๊ะ อ้วนร้องแล้ว อุ้ยเหลือใจ โทษที โอ้พ่อพาพี่เดินไปออกกำลังกาย ทีเนี้ยเดี๋ยวจะเอาสายผูก เอาอะไรวะอันนี้เหรอ อันนี้ไหม แต่อันนี้มันมีสายของมันอยู่แล้ว เนี่ยมันมีสายอยู่แล้ว แบบนี้ไหม แบบนี้ไหม ติดแบบ ก็คล้องตรงกลางนี่ไงไอ้นี่มันก็จะไปโดนสีข้างด้วย ตรงเนี้ยไปโดนสีข้าง ก็ไม่คงไม่มากมันก็สูง คือถ้าเราใส่อย่างเงี้ย เป็นแบบนี้เนี่ยก็จะใส่ได้ใช่ปะแต่ถ้าเรามาใส่ตรงนี้ โดนสีข้างของ ตอนนี้ก็โดนเนี่ยถ้าใส่อย่างนี้ก็ได้ มันจะมีผ้าขาวม้าของตะเลอมันเป็นผ้าคล้ายๆผ้าพันคอ ที่ไหนถูก เนี่ยมันเสร็จแล้วเหลือใส่เนี่ยเหลืออันนี้แหละแต่ว่าขาเดี๋ยวพี่ทำมาให้ ขาพี่จะส่งมาก็จากที่บอกเป็นรูปหัวใจอ่ะ ไอ้ที่พี่ส่งมาได้ก็จะส่งมา ว่าเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ ที่จะได้ติดจะได้คุ้ม ก็อย่างที่บอกว่าตะเลิงเขามีนี่เดี๋ยวจะลองให้ดูตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วพี่ก็จะลองด้วย แล้วจะถ่ายรูปให้ดู ทำไม นี่ไง เนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยหูมันอันนี้หาง แล้วก็อันนี้เส้น อันนี้เส้นตรงกลางหลัง เนี่ยเส้นตรง มันมีเนี่ย เป็นไรวะ ไม่ยอม เนี่ยอันนี้ตรงกลางหลังเขา โอเคแล้ว เนี่ยผ้าขาวม้าแล้วเป็นสโลงแต่ว่าสโลงเนี่ย หูเนี่ยน่าจะปิดก้นหน่อย โอเคเนาะโอเคเดี๋ยวพี่รีบทำก่อน เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนไป โอเครีบละโอเคแค่นี้แหละ
เป็นหยังอ้วน
ไลฟ์สดป่ะ
ถ่ายคลิป พอพาพี่เดือนไปย่างแม่ก็อยู่บ่ได้ไปหมดเด้อล่ะ
เป็นอะไรนักหนาล่ะอ้วนเอ้ย
แม่อยู่ พอพาพี่เดือนไปย่างซื่อ
ตัวเองเดินไปโรงเรียนมาแล้วไง
ตัวเดินตัวเองเดินแล้ว
เออ แล้วพี่เดือนก็ไปมา
ยังจะมางอแงอีก ดูทำดูทำอ้อนเอาอ้อน อ้อนครับอ้อนเออ จะไม่ให้พ่อรักใครเลยใช่ไหม นอกจากตัวเองใช่ไหมอ้วน โอ้ยเนาะ ลูกเทวดา ของแม่แม่ FC นี่แหละถ้าออกจากบ้านหมดอาการก็จะประมาณนี้แหละ ต้องมีคนนึงไปคนนึงอยู่ ถ้าไม่มีใครอยู่เลยผมก็จะประมาณนี้อาละวาดเลย
ขนาดมีคนอยู่มันยังไงแล้ววะ
ถ้าได้ยินเสียงมันก็จะหยุดแบบนี้แหละ รู้ว่ามีคนอยู่ด้วยไง
เรียกร้องความสนใจเหรอลูก
ใช่
ป้าเอ๋ได้ยินเสียงหัวเราะเลย
กล้องกล้องขากล้องขากล้องแม่กล้องกล้องกล้องไป กล้องตูดขาไป ไปเลยกล้องสีลม อ้วน ไป
แล้วใครให้แม่วาง
ก็นึกว่าไม่ถึงไง ที่ไหนได้ กล้องกับขาเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบไปแล้วเรา เกือบหักทั้งไม้กันสั่นเกือบพังทั้งโทรศัพท์แล้ว
เดี๋ยวไม่มีใช้นะอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยงอนงอนเอ้ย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  เอ้ย
จับดากมันขี้เกียจแห้งเสียบนจับดากมัน ดากน้องมัน บนเอาจับดากว่าดากมัน เจ็บแน่แท้ เอ้า ปวดตัวปวดไม่ เอาปวดมาอีกแล้ว
ตัวป่วน ป่วนเขาได้ทุกที่เจ้า ด่างๆลายๆนี่ป่วนได้ทุกที่
ครับ หลงเอ้ยเราเอ้ยหลงเอ้ย
หลงไม่สนใจ
บนสูง ไหนมึงมาไหนมาไหนมาไหนคิดตั้งเกียรติข้างข้างแบบไหนล่ะ
เมื่อกี้เก็บอวสานไม้กันสั่นแล้ว
อะไร
ขาหลังวับนิดเดียว
เราเอ้ยเฮ้ย เราเอ้ยเอาขี้หลังบ่ขี้หลังพี่เดือนบ่มึงจะนอนขี้มึง ขี้หลังพี่เดือนบ่ มาลงครับมาลง มาลง ลง มาลง ลงมาลงดิ
เราอย่าไปกวนพี่เขาสิ
มาลงดิ มาลง มาลงมาลง มาลงดิ
ดูพี่ พี่จับตูดน้องแล้ว
เอา
ไอ้เหลา พี่น้องเขาจะเล่นกันน่ะเองก็ไปเล่นกับพี่หลงสิ คู่ใครคู่มัน เหลา
เอามาลงมาลงดีสิล่ะ
แม่บอกคู่ใครคู่มันเหลา
มาลงมาลงมาลงครับ ตอนนี้เราออกเดือนปี งานพี่เดือนนี่แม่
คู่ใครคู่มันลูกคู่ใครคู่มัน
เอา เล่นว่าในการเพื่อดีใจนะฮะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ มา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 